ทำไมติดเน็ตเท่านี้มันได้ไม่เท่านั้น ก็ต้องพูดกันตรงๆครับว่าจะได้เลขถึงตรงตามที่ต้องการก็ต้อง test ด้วยสายแลนนะครับ โฆษณาไว้ที่ 2,000/500 สมาร์ทโฟนบางตัวรับได้แค่ 500 นะ แต่ถ้าคุณจะวัดให้มันได้มันไม่มีทางได้ถึงแล้วครับ
แล้วแบบนี้ความเร็วเน็ตเท่าไหร่มันถึงจะพอใช้งานนะครับพี่
ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องพูดว่าสัก 500 เมกะบิตต่อวินาทีเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อกลุ่มผู้ใช้ประมาณนี้ ก็คืออะไร เวลาเราดูหนังสตรีมมิ่งนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดูดหรือดึงอินเทอร์เน็ตเยอะใช่ไหมหรือเกมออนไลน์ที่อาจจะใช้คำว่า lag ไม่ได้ ในมุมของไฟล์เวลาเขาสตรีมมิ่งมาหาเราเนี่ยมันเป็นความเร็วต่อเนื่องใช่ไหม วูบแรกตอนกดมันจะ buffer เยอะหน่อย แล้วหลังจากนั้นมันจะค่อยๆ หดลงแล้วก็ใช้ความเร็วคงที่ไป เราไปอ้างอิงจากเว็บไซต์ Netflix ที่ stream 4K HDR มาให้เราเนี่ย 15 เมกะบิตต่อวินาที หมายความว่าอะไร Netflix บอกว่าจะดูหนัง 4K HDR เขาได้ใช้ความเร็วเน็ตประมาณนี้ แต่วันนี้เอาเท่าที่เราใช้กันใน เหตุการณ์ปกติก่อนว่า 15 เมกะบิตต่อวินาที แล้วเราเปิดสัก 5 จอพร้อมกันเนี้ย เอา 15 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ 75 เมกะบิตแล้ว คุณใช้เน็ตที่บ้านอยู่ 500 เมกะบิตตามที่พี่แนะนำกับกลุ่มครอบครัวเนี่ย เหลือๆ ฝั่งพี่ที่บ้านพี่ใช้ 1 กิกะบิตก็คือ 1,000 เมก เพราะอะไร เราเองก็ต้องไลฟ์ใช่ไหมคอนเทนต์วันอาทิตย์ 500/500 อาจไม่ work ก็ใช้ 1,000/500 ไปเลย ส่วนที่สตูดิโอแบไต๋ที่นี่เรามีเครื่องเยอะมาก ตัดต่อแล้วก็ 16 คนแล้วใช่ไหมแม้ไม่ได้จิ้มเน็ตพร้อมกันเนี่ยแต่เอาเป็นว่าอัตราการรับส่งไฟล์ในจังหวะที่มันต้องการแบบเร่งรีบจริงๆเนี่ยเราก็ขอเบอร์สุด 2,000/500 เมกะบิตต่อวินาที อันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดความสบายใจในการที่ต้องทำงานแบบที่แข่งกับเวลา ต้องเข้าใจพื้นฐานในการรับสัญญาณเน็ตในบ้านก่อน คือปกติเนี่ยผู้ให้บริการโครงข่ายเขาต่อไฟเบอร์ออปติกเนี่ยมาถึงอุปกรณ์เราเตอร์ในบ้านเราแน่ๆ ก็คือสายสีเหลืองเล็กๆใช่ไหมแต่พอมันมากระจายสัญญาณในบ้านอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าพื้นฐานเนี่ยโดยมากเป็น Wi-Fi อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณจะวัดให้มันได้พันเป๊ะๆต้องวัดด้วยสายแลน เพราะว่าแลนก็คือการเอาข้อมูลวิ่งผ่านสายที่มีการปกป้องใช่ไหมป้องกันการรบกวนไว้ค่อนข้างเยอะ สายแลนวิ่งมาหาเครื่อง เครื่องก็ต้องเป็นเครื่องที่รองรับความเร็ว ตรงกันหรือมากกว่าความเร็วที่เราเปิดไว้1 กิกเนี่ย แลนจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าโดยทั่วไปอุปกรณ์แลนที่เป็นพอร์ตอยู่ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมัน1กิกกันอยู่แล้ว แต่เวลาคุณไปติดเน็ต2กิกอย่างเงี้ย แล้วมา test ผ่านพอร์ต1กิกอ่ะแล้วจะมาหวังให้มันขึ้น2กิกเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้ มันก็ต้องไปใช้อุปกรณ์ที่รองรับ 10 กิกะบิตใช่ไหมซึ่งแลน10 กิกะบิตก็จะต้องเป็นความพิเศษหน่อย ก็คือแพงขึ้น ต้นทางส่งมา1กิกมาอยู่ที่บ้านเรา ตอนที่คุณใช้การทดสอบเนี่ยคนในบ้านจะใช้เน็ตอื่นไม่ได้นะครับ ไม่ได้ห้ามใช้นะแต่หมายความว่าไม่ควรใช้สำหรับการทดสอบ เวลาคุณเช็คแล้วเครื่องอื่นมันกำลัง stream หนังอยู่ 4K อย่างเงี้ยดาวน์โหลดไฟล์อยู่เงี้ยมันใช้เน็ตอยู่แล้วอะสูบอยู่ใน bandwidth กลางที่มันก็เป็นความเร็วที่เรียกว่าเลข 1,000 ที่คุณอยากได้สวยๆเนี่ยแล้วคุณไปกด speed test มันไม่มีทางได้ถึงแล้วครับ มันก็ต้องหยุดกิจกรรมการใช้เน็ตก่อนแล้วก็กดใช่ไหมแล้วก็กด test จากแลนทีนี้ถามว่า Wi-Fi เนี่ยไม่ควรใช้เหรอไม่ใช่ ธรรมชาติของ Wi-Fi ยิ่งไกล ยิ่งมีสิ่งกีดขวาง ยิ่งมีคนใช้พร้อมกัน ยิ่งมีคลื่นรบกวนจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ รวมไปถึงความเร็วที่อุปกรณ์จะรับได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง factor หนึ่งนะ สมาร์ทโฟนบางตัวรับได้แค่ 500 นะ แล้วจะไปกด test จากสมาร์ทโฟนที่รับได้ 500 แล้วบอกทำไมฉันไม่ได้พัน อันนี้มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นหลาย ๆ ปัจจัยเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ เลขที่ได้เนี่ยมันไม่ตรงตามสิ่งที่คุณคาดหวังจากเลขที่คุณสมัคร เพื่อให้แฟร์คุณผู้ชมที่เรา ก็ต้องใช้งานกันแบบหลากหลายรูปแบบ ใครจะมานั่งใช้แต่แลนอย่างเดียวใช่ไหม เราเอามือถือมา test ด้วย แล้วเดี๋ยวเราดูข้อจำกัดมันนิดนึงว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เราดูห้องที่ไกลออกไป ห้องที่ผ่านกำแพง ห้องที่ใช้สายแลนลากไปเนี่ย ตอนนี้อุปกรณ์อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ วันนี้จะ test ด้วย True Online ความเร็วสูงสุดที่เขาโฆษณาไว้ก็คือตัว 2,000/500 ในเมื่อเรียกร้องว่าต้อง test ผ่านแลนเอาแลน Cat 5e มาเลยอันนี้ก็จะรองรับ2 กิกะบิตเนี่ยนะได้นะทีนี้เดี๋ยวจะลองเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปห้อง ต่างๆใน สตูดิโอแบไต๋ จากสายแลนตรงนั้นมาถึงสายแลนตรงนี้ เส้นเดียวกันนะครับ ก็คือสาย Cat 5e เมื่อสักครู่นี้ก็ลากผ่านมานะครับ แล้วก็มาเสียบไว้ที่ Mac Mini M2 Pro เราไปอัปเกรดตัว Ethernet LAN นะครับ ก็คือการ์ด LAN เนี่ยเราสั่งออนไลน์มา เราต้องการมาใช้ส่งไฟล์ให้มันเรียกว่าเร็วอะ่ะเราก็ไปใช้การ์ดตัว 10 กิกะบิตนะครับ ซึ่งปกติถ้าไม่ custom มาเนี่ยมันก็จะเป็น 1 กิกะบิตเนี่ยก็จะเหมือนเครื่องนี้ Mac Studio ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ทดสอบเพราะว่ามันเป็นการ์ดแลน1กิก ฉะนั้นเราตัวการ์ดแลน10 กิกมาทดสอบอินเทอร์เน็ต2กิกนะครับ ซึ่งก็คือ 2,000/500 เราจะใช้ตัว nPerf นะครับ ซึ่งเป็นสถาบันตรวจสอบคุณภาพอินเทอร์เน็ตจากฝรั่งเศส เอาเป็นว่านี่ก็เป็น 1 ใน 2 นะเบอร์ต้นของโลกที่คนทั่วโลกเขาชื่นชอบในการกด speed test กัน เรากด test เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เมื่อกี้นี้ผม restart ตัวเราเตอร์เรียบร้อยเพื่อให้มั่นใจ เริ่มทดสอบและไปกันเลย โฆษณาไว้ที่ 2,000/500 ลองดูซิออกมาเป็นยังไงฟ้าบนี่ครับมาโอ้โห นี่ ให้เกินฮะ ให้เกิน อันนี้ผ่านสายแลนนี่ได้เกินนะฮะ อันนี้ผมแยกวงไว้พิเศษนะครับ เป็นวงที่เพื่อนที่ทำงานด้วยกันอยู่ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้เขาตัดต่อกันอยู่ที่อีกวงหนึ่ง วงนี้ก็เป็นวงที่รับมาเพื่อให้เครื่องนี้เครื่องเดียวในการที่จะสูบอินเทอร์เน็ต เพราะหลักการการ test นอกจากแลนแล้ว เครื่องอื่นต้องไม่มี activity ด้วยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เดี่ยวๆกันอยู่ 2,190 เมกะบิตต่อวินาทีนะนี่คือดาวน์โหลดนะครับ ส่วนอัปโหลด 549 แต่ทีนี้คนที่ไม่ได้อัปเกรดตัว LAN card นะครับก็ไม่ต้องตกใจไป LAN card 1 กิกโดยปกติทั่วไปในท้องตลาดก็ทำได้นะครับ วิธีการ test คือคุณเอา 2 เครื่องที่เป็น LAN 1 กิกะบิตเนี่ยมาวางแล้วก็กดพร้อมกันพอกดพร้อมกันปุ๊บสัญญาณวิ่งพร้อมกันเนี่ยคุณเอาความเร็วที่ได้ทั้ง 2 เครื่องมาบวกกันเลย แล้วลองดูซิว่าถึง2กิกไหม อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มั่นใจว่าวิธีการตรวจสอบแบบผ่านสายแลนเนี่ยก็เป็นวิธีการตรวจสอบที่เที่ยงธรรมนะครับ เอาละมา test ด้วย Wi-Fi กันบ้าง iPhone 15 Pro Max เนี่ยตัวนี้ bandwidth มาเต็มเลย ล่าสุดก็ให้มา 160 เมกะเฮิรตซ์อันนี้ก็คือถนนที่กว้างกว่าตัว iPhone 14 ลงมานะครับ ก็คือจะได้แค่ 80 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจุดในการ รับเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า device ก็จะมีส่วนอีกพอสมควร เพราะว่า chipset มันต่างกัน เราเตอร์ตัวนี้นะครับก็รับเน็ตมา 2,000/500 เมื่อกี้นี้เห็น 2,000 กว่าๆใช่ไหมกับ 500 กว่าๆก็เอาเป็นว่าการ test ด้วย LAN สิ้นสุด ผมเอา LAN ออกเลย แล้วก็อยากจะ restart เราเตอร์สักรอบ เราจำเป็นต้องทำบ้างก็คือเวลาผ่านการใช้งานเป็นนานๆ และเครื่องมันร้อนฮึบเลยเนี่ยก็ restart ให้มันบ้างนะครับ พอ restart ปุ๊บมันก็จะดึงเน็ตใหม่เข้ามา ตรงนี้ก็จะให้เห็นชัดเจนว่าใช้ nPerf นะครับในการทดสอบ ถามว่าทำไมเป็น nPerf nPerf เป็น 1 ใน 2 ของโลกที่แน่นอนละฝั่ง True เนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ มีโลโก้ขึ้น แล้วก็เขาไปวางเซิร์ฟเวอร์ไว้กับที่ nPerf ซึ่งจะต่างจากอีกเจ้าที่เขาไม่ได้วางเซิร์ฟเวอร์ไว้ ฉะนั้นถ้าจะ test เน็ต True ออนไลน์ก็ใช้ nPerf Test ถ้าจะ test เน็ตยี่ห้ออื่น ก็อาจจะเป็น Ookla ก็ได้ อ่ะ ลองดูกันฮะ เอาละครับ ผมเลือกโหมด Test My Bitrate นะ กดเลยพัว ทีละเครื่องนะฮะ มันจะได้เต็มๆ นี่ สังเกตดูว่าถ้าเป็น Wi-Fi แล้วก็ผ่าน iPhone นะครับ ก็จะวิ่งไปที่ความเร็ว 1,190 เมกะบิตต่อวินาทีอันนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะ ไม่ตัดทอนเลยให้คุณผู้ชมเห็นตรงๆนะครับ ส่วนอัปโหลดอันนี้ถึง 563 เมกะบิตต่อวินาที อย่าเรียกถึงเลยเรียกเกินดีกว่า ส่วนดาวน์โหลด ไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึงก็คือ 1,190 เมกะบิตต่อวินาที เห็นไหมความต่างชัดเจนระหว่าง LAN กับระหว่าง Wi-Fi นะครับ แม้มาเดินอยู่ใกล้ แต่ chipset ก็เกี่ยวมาก เพราะว่าถ้าผมจะเอา iPhone 13 Pro นะครับ ซึ่งต่ำกว่าสเปคของ iPhone 15 Pro ในแง่ของตัวเขาเรียกว่า bandwidth ในการดาวน์โหลดนะครับ นี่ลองดูฮะ เห็นไหมฮะ ชัดๆเลยนี่ 796 เมกะบิตตีสัก800 แล้วกันนะครับ ไม่ถึงนะฮะ แล้วก็จุดที่เป็นอัปโหลด อันนี้ โอ้โห 636 เมกะบิต อันนี้เกินเยอะเลย เกินเยอะเลย แต่ว่าตัวอัปโหลดเนี่ย ตัวชิปตัวนี้ 13 Pro 14 Pro เนี่ย มันก็จะมี bandwidth แค่ 80 เมกะเฮิรตซ์ฝั่งนี้ 160 เมกะเฮิรตซ์ก็จะรับได้มากกว่า มาเลยฮะ ถือมือถือมาล่อสัญญาณเลย สัญญาณเนี่ยมาจากชั้น 3 ข้างบนนะครับ และนี่คือชั้น 2 นะครับ ก็คือฉากที่คุณเคยเห็นการถ่ายทำเราก็เปลี่ยนฉากไปได้เพราะว่าเรามีหลายชั้นนี่แหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะกด Test Bitrate ตรงนี้ในชั้นที่ไม่ได้มีเราเตอร์หรือ Access Point วางอยู่เลยนะครับ ลองดูฮะ นี่วิ่งไปเห็นไหม เน็ตมา 2,000 นะครับ ได้กัน 849 เมกะบิต ปกติ nPerf เนี่ยมันจะจับไม่ได้จับจังหวะสุดท้ายนะ มันจับจังหวะมากที่สุดที่ได้นะ เราเห็นเลขเมื่อกี้8 7 700 ปลายๆ ตอนนี้เราเจอ 849 แล้วก็อัปโหลดได้ 421 421 ก็ต่ำกว่าทั้ง 2 ขานะ ผมสรุปแบบนี้ครับ อยากได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่กระจายไว้ในบ้านแล้วได้ทุกห้องแรงพอๆกันก็ติดตั้ง Mesh Wi-Fi นะครับ อุปกรณ์เสริมที่ปัจจุบันผู้ให้บริการเอาจริงๆก็คือทุกเจ้าอ่ะเขาก็มีออกมานำเสนอนะครับ เพราะว่าเรื่องการ test แล้วไม่ถึงเลข หรืออะไรต่างๆ มันเป็นปัญหาคลาสสิกครับ ยังไงแบไต๋เนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์แบไต๋ Originals อธิบายเรื่องของ network Wi-Fi การวางระบบ network ในบ้านทำยังไงให้ไม่อับสัญญาณเนี่ย อธิบายโดยผู้เชี่ยวชาญเลยคืออาจารย์สุภเดชนะครับโอ้โหลงลึกกันไว้เลย แต่วันนี้ผมมาก็เพื่อมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัย ฉะนั้นวันนี้แนะนำแบบนี้เพื่อให้เข้าใจตรงกัน ผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภคที่ต้องการอินเทอร์เน็ตแรงเหมือนกันนะครับ และในวันนี้ผมก็ตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานของตัวเองแล้วนะว่าเล่นเน็ตไม่กระตุก แล้วก็อัปโหลดไฟล์ภาพส่งสื่อสารกับคุณผู้ชม ต้อง smooth และทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ดังใจครับ